พี่น้องที่อยู่รวมกันณที่นี้ครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการรวมตัวของทุกภาคส่วนในวงการกีฬาเพื่อแสดงศักยภาพคุณพงศักดิ์ผลอนันต์ประธานกรรมการบริหารบริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดมหาชน
วันนี้ดิฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาร่วมการจัดงานร่วมในการร่วมพิธีเปิดการจัดงานแสดงสินค้าและอุปกรณ์กีฬา Thailand International Sport Expo สองพันสิบสาม ในวันนี้นะคะ ก็นับเป็นการเปิดโอกาสทางธุรกิจค่ะ ในการที่เปิดโอกาสให้กับธุรกิจภาคอุตสาหกรรมการกีฬาไทย ทั้งรายใหญ่และรายย่อยนะคะ เพื่อที่จะได้มีโอกาสได้แสดงศักยภาพของสินค้าบริการ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเป็นแนวคิดที่เรียกว่าน่าชื่นชมค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการในการจัดงานที่ได้รวมในเรียกว่าอุตสาหกรรมการกีฬามาพร้อมในที่นี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนและผู้ประกอบการได้มีโอกาสได้เห็นศักยภาพของอุตสาหกรรมการกีฬาค่ะ ซึ่งการจัดนี้ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมการค้า แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญค่ะที่เราต้องร่วมกันในการขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรมของประเทศ รวมถึงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ซึ่งอุปกรณ์การกีฬาหรืออุตสาหกรรมกีฬานี้ก็เป็นอีกหนึ่งในการขับเคลื่อนของเศรษฐกิจที่เราอยากเห็นในการเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับธุรกิจด้วย และที่สำคัญเราก็จะได้ร่วมกันในการเตรียมตัวรองรับการก้าวสู่ประชาคมอาเซียนในเร็วๆนี้นะคะ พอมาพูดถึงเรื่องของกีฬาของไทยนะคะ ก็อดนึกไม่ได้ที่จะอดไม่ได้ที่จะนึกถึงนักกีฬาไทยที่หลายๆท่านอาจจะนึกถึงนักกีฬาไทยที่เป็นประเภทนักกีฬาทั่วไปหรือนักกีฬาพิการที่มีประสบความสำเร็จและสร้างชื่อเสียงให้กับวงการกีฬาไทยมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็เป็นที่ภาคภูมิใจแล้วก็นั่นก็ส่งผลถึงให้ทำให้ประชาชนคนไทยของเรานั้นตื่นตัวที่จะรับฟังรับชมกีฬาแล้วก็ติดตามสถานการณ์ต่างๆของกีฬาแล้วก็รวมถึงการพัฒนาวงการกีฬาให้มีความเป็นเลิศนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่เราได้เห็นวิวัฒนาการทางด้านของการพัฒนาทางด้านกีฬามาอย่างต่อเนื่อง ก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนค่ะที่ช่วยกันในการที่จะผลักดัน เพราะว่ากีฬานั้นจริงแล้วไม่ได้เพียงแค่ทำให้ คนไทยของเรามีความสุขนะคะ ก็ทำให้คนไทยของเรานั้นมีสุขภาพแข็งแรงด้วย และที่สำคัญการที่เราได้ดูกีฬานั้นก็จะทำให้เรารู้จักในการที่จะ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยแม้ในส่วนของนักกีฬาเองก็รู้จักการทำงานที่เป็นทีมเวิร์กการรักษาวินัยนะคะเราก็อยากเห็นแบบนี้มากขึ้นเพื่อให้สังคมไทยของเรานั้นมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วรัฐบาลเองเราก็ยังมีนโยบายที่จะมุ่งมั่นในการดูแล ในเรื่องของทรัพยากรมนุษย์ในลักษณะของตลอดช่วงอายุนะคะก็คือว่าเราอยากเห็นการดูแลของบุคลากรของประเทศของเรานั้นตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาให้มีการพัฒนาการที่ดีดังนั้นการเข้าถึงเรื่องของกีฬาการเข้าถึงในเรื่องของการรักษาสุขภาพก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราอยากเห็นอยากให้คนไทยนั้นได้มีโอกาสได้ออกออกกำลังกายได้มีโอกาสได้เล่นกีฬาที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตนะคะรวมไปถึงในอนาคตเราจะก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุกีฬาก็เป็นส่วนสำคัญเป็นพื้นฐานถ้าเราเริ่มมีการที่จะดูแลสุขภาพด้วยการเล่นกีฬาที่สอดคล้องกับอายุเราก็จะทำให้คนไทยของเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีมีสุขภาพสุขภาวะที่ดีแล้วก็ยังทำให้เป็นผลในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายด้านการรักษาสุขภาพด้วยนะคะก็อยากเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ซึ่งรัฐบาลก็พร้อมในการที่จะสนับสนุนกับทุกองค์กรทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อนกีฬาเพื่อทำให้คนไทยนั้นมีสุขภาพที่ดีและรวมถึงการที่ร่วมกันในการขับเคลื่อนในการพัฒนาการกีฬาให้มีความเป็นเลิศทางอาชีพรัฐบาลก็พร้อมในการที่จะส่งเสริมนักกีฬาไทยนะคะเพื่อให้นักกีฬาของเรานั้นได้ประสบความสำเร็จทั้งในระดับของเวทีระดับชาติเวทีระดับโลกนะคะรวมถึงการพัฒนาทางด้านของการนำเอาวิทยาศาสตร์ทางด้านกีฬาหรือนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีต่างๆมาใช้เพื่อการกีฬาเราอยากเห็นการขับเคลื่อนนี้มากขึ้นนะคะและ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของการพัฒนาทางด้านของสถานกีฬาอุปกรณ์เวชภัณฑ์หรือโภชนาการต่างๆนั่นก็จะเป็นโอกาสในการสอดคล้องกับการพัฒนาธุรกิจทางกีฬาพร้อมๆไปกับการพัฒนานักกีฬาและวงการกีฬาของเราด้วยนะคะ สิ่งที่เรายังขาดไม่ได้ก็คือว่าในส่วนของรัฐบาลเราก็ได้มีการผลักดันทางด้านวัฒนธรรมไทยผ่านทางด้านของการกีฬาไทยกีฬาไทยหรือการท่องเที่ยวในเชิงของสุขภาพด้วยไม่ว่าจะเป็นกีฬาเรื่องมวยไทยหรือสินค้าที่เกี่ยวกับเรื่องของกีฬาเกี่ยวกับมวยไทยชุดกีฬาต่างๆสถานที่ฝึกสอนมวยไทยหรือกีฬาอื่นๆนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจะได้ร่วมกันในการส่งเสริมให้หลายๆประเทศได้รู้จักทางด้านของความเป็นเลิศของกีฬาไทยและรวมถึงการวัฒนธรรมไทยผ่านกีฬาด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหลายๆส่วนค่ะที่ภาครัฐก็ได้บูรณาการร่วมกับวงการกีฬาไทยนะคะแล้ววันนี้เองก็ถือว่าเป็นเป็นโอกาสดีค่ะที่ทุกภาคส่วนได้รวมกันจัดงาน Thailand International Sport Expo สองพันสิบสาม ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็น การที่เราได้มาร่วมกันสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ ร่วมกันสร้างกีฬาให้แข็งแรงและโอกาสทางเศรษฐกิจสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะได้ร่วมกันผลักดันแล้วก็มีโอกาสให้คนไทยของเรานั้นได้มีโอกาสได้รับซื้อสินค้าและที่มีคุณภาพ เชื่อว่าแรงงานไทยฝีมือไทยของไทยนั้นเรามีฝีมือที่ดีไม่แพ้ใครค่ะก็วันนี้ก็คงจะพี่น้องประชาชนทุกท่านก็คงจะได้มีโอกาสได้รับชมแล้วก็ได้ร่วมกันสร้างความภาคภูมิใจนะคะซึ่งดิฉันเองก็ปรารถนาเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าการจัดงานครั้งนี้จะส่งเสริมให้กลุ่มอุตสาหกรรมกีฬาไทยรวมทั้งวงการกีฬาไทยของเรานั้นมีความก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปและมีการเติบโตอย่างมั่นคงค่ะค่ะก็ขอถือโอกาสนี้นะคะขอแสดงความยินดีแล้วก็ชื่นชมกับทางสยาม สยาม สยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดมหาชนแล้วก็คณะกรรมการผู้จัดงานทุกท่านนะคะแล้วก็ขออวยพรให้งาน Thailand International Sport Expo สองพันสิบสาม นั้นสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ฝั่งโน้นนะครับก็ฝั่งโน้นเลยครับ ฝั่งโน้นเลยครับ กล้องล่างด้วยนะครับ ขอกล้องล่างด้วยนะครับ
หันหน้าไปที่หน่อยครับท่านครับนายกครับนายกครับ ขออนุญาตกล้องนี้ก่อนนะครับ ครับครับขออนุญาต ขออนุญาตทางขวานิดนึงครับ
ครับด้านนี้นะครับด้านนี้นะครับ ครับขออนุญาตครับ ท่านครับท่านครับขออนุญาตครับ กว้างนะ ได้ภาพกว้างๆหน่อย
ซึ่งจะเป็นเสื้อนะครับของทีมชาติไทยครับสำหรับเป็นชุดนักกีฬาของทัพนักกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ
แบ่งแบ่งกันแบ่งกัน โอเคนะ ตัวสุดท้ายนะครับสุดท้ายนะ